ผมเชื่อนะครับว่าในนาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักไมลส์ ลูอิส สเกลลี่แล้วถูกต้องไหมครับ นี่คือกองหลังทีมชาติอังกฤษป้ายแดงคนล่าสุด นี่คืออนาคตของสโมสรอาร์เซนอล นี่คือลูกหม้อของสโมสรอาร์เซนอล และเขาคือความภูมิใจของ Hale End Academy แต่ผมก็เชื่อนะครับว่ายังคงมีข้อมูลอีกหลายส่วนที่หลายคนน่าจะยังไม่รู้เกี่ยวกับตัวเขา แล้ววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง นี่ทุกคนผมมีอันนี้มาอวดนี่เป็นไงสวยไหมนี่คือโปสเตอร์นะครับจากผลงานของพี่อัสนะครับจากเพจ Artwork นะซึ่งก็เป็นแฟนอาร์เซนอลเหมือนกันกับพวกเราเนี่ยแหละนะครับพี่อัสเนี่ยเขาเป็นกราฟิกเนาะที่ทำอยู่กับ Main Stand นะครับแล้วก็มีเพจของตัวเองด้วยนะครับที่คอยอัปเดตข่าวสารเช่นกันแล้วก็มีภาพกราฟิกสวยๆให้เราดูอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับและภาพเนี้ยมันคือภาพที่พี่อัสนะครับทำมาแจกนะครับในงาน God Gunner and Friends ล่าสุดนะครับที่จัดไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับซึ่งเอาจริงๆอ่ะมันมีอยู่สองแบบนะครับก็คือจะเป็นคู่หู Hale End นะครับไมล์กับอีธานแล้วก็จะเป็นคู่หูกองหลังเรานะครับกาเบรียลกับซาลิบานะซึ่งผมเนี่ยชอบภาพนี้มากๆนะครับถึงกับขอพี่อัสเนี่ยเอามาใส่กรอบเก็บไว้ที่บ้านเลยนะครับเนี่ยคือแบบเห็นปะมันสวยนะคือมันมีความ in detail อะไรมากมายนะครับแล้วก็ด้วยความที่เราก็เป็นคนที่ติดตามบอลเด็กเป็นหลักอยู่แล้วด้วยเนี่ยนะโหเห็นภาพนี้ต้องต้องบอกว่าฟินจริงๆนะครับก็ไปรับชมกันได้นะที่แฟนเพจพี่อัดนะครับพี่อัดเนี่ยมีภาพสวยๆให้เห็นอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับไปตามกันเยอะๆนะมาแต่เรามาพูดถึงคอนเทนต์ของเราในวันนี้กันดีกว่านะครับกับเรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับ ไมลส์ ลูอิส สเกลลี่ อย่างที่ผมได้เกริ่นไปในช่วงเปิดคลิปครับว่าผมเชื่อนะว่าในตอนนี้นะครับคงไม่มีใครไม่รู้จักน้องไมล์แล้วถูกต้องไหมครับถ้าเกิดใครยังไม่รู้จักเดี๋ยวลองคอมเมนต์มาหน่อยนะครับแต่ผมเชื่อจริงๆว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับน้องไมล์เนี่ยโหนอกจากจะไม่มีใครไม่รู้จักแล้วนะผมว่าเขายังคงเป็นขวัญใจแฟนๆตอนนี้ไปแล้วเรียบร้อยแน่นอนนะครับซึ่งส่วนตัวผมเคยทำคลิปหรือว่าทำโพสต์เกี่ยวกับประวัติส่วนตัวของน้องไมล์เนี่ยไปบ่อยแล้วนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเอออยากให้ทุกคนเนี่ยรู้จักน้องกันไว้ตั้งแต่ สองสาม ปีก่อนเพราะว่าน้องมันคือเป็นเด็กที่มันมีแววใช่ไหมก็อยากจะเอามานำเสนอกันนะครับจนถึงณตอนนี้หลายคนก็รู้จักน้องเรียบร้อยแล้วแล้วผมก็คิดว่าถ้าเกิดจะทำคลิปถึงน้องอีกครั้งนึงเนี่ยแล้วจะมาพูดถึงประวัติเดิมๆของเขาเนี่ยผมว่ามันจะธรรมดาไปนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยน่าจะพอหากันได้อยู่แล้วถูกต้องไหมครับก็เลยคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเราจะทำถึงน้องไมล์ในมุมไหนดีนะครับก็เลยไปพยายาม research ข้อมูลไปนั่งหาข้อมูลมาว่าแบบมันมีอะไรอีกบ้างไหมนะครับที่ คิดว่าแฟนบอลน่าจะยังไม่รู้ หรือแม้กระทั่งผมเองเนี่ยก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะครับหลังจากไป research หาข้อมูลมา และต้องบอกว่าเป็นแง่มุมที่มันถือว่าน่าสนใจนะ และผมมองว่ามันทำให้เห็นถึง background พื้นหลังของครอบครัวน้องไมล์ได้เป็นอย่างดีเหมือนกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าน้องไมล์เนี่ยเป็นคนอังกฤษ แต่เราจะสังเกตกันได้จากผิวสีของน้องนะครับ มันก็พอจะคาดเดากันได้อยู่แล้วว่าน้องเนี่ยน่าจะเป็นลูกครึ่งอะไรบางอย่างแน่นอน ก็ต้องบอกว่าถูกต้องนะครับ แต่มันจะมีความแตกต่างจากคนอื่นๆนิดนึง คือคนอื่นๆเนี่ยนะครับมันจะมีความเหมือนกับว่าคุณแม่เป็นอังกฤษ คุณพ่อเป็นคนแอฟริกันอะไรแบบนี้ แต่ว่าน้องไมล์เนี่ยคุณพ่อและคุณแม่เนี่ยเป็นคนอังกฤษแท้ๆเลย เพียงแต่ว่าเชื้อสายแอฟริกันเนี่ยมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่แล้วนะครับ โดยคุณปู่ของน้องไมล์เนี่ยนะครับเป็นชาวจาไมกาที่อพยพมาอยู่อังกฤษตั้งแต่หนุ่มๆเลยนะครับ แล้วก็มามีครอบครัว ส่งผลให้นะครับถ้าว่ากันว่าตามเชื้อสายแล้วเนี่ยน้องก็คือจะมีเชื้อสายชาวจาไมกาอยู่ด้วยนะครับ โดยน้องไมล์นะครับเกิดวันที่ ยี่สิบหก กันยายนปี สองพันหก หรือก็คือปีที่สนามเอมิเรตสเตเดียมถูกใช้เป็นปีแรก ดังนั้นมันแปลว่าน้องไมล์นะครับหลังจากที่เขาก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะทีมชุดใหญ่แล้วเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะรุ่นแรก ๆ เลยที่เกิดมาพร้อมกับสนามเอมิเรตสเตเดียมเพราะว่าถ้าเกิดเป็นคนอื่นๆก่อนหน้านี้นะครับมันก็จะมีความคาบเกี่ยวกันอยู่บ้างที่แบบมาเล่นในเอมิเรตก็จริง แต่ว่าเคยมาดูอาร์เซนอลเนี่ยที่สนามเก่าอย่างไฮบิวรี่กับครอบครัวตอนเด็กๆ แต่ตั้งแต่รุ่นน้องไมล์เป็นต้นมาเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นแรก ๆ เลยที่ว่าเกิดขึ้นมาแล้วก็เห็นสนามนี้เป็นสนามเดียวเลยของอาร์เซนอลนะครับก็เลยจะทำให้น้องไมล์เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะมีความผูกพันมีความอินกับสนามนี้เป็นพิเศษหน่อย ก็ถือว่าเป็นการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ era ใหม่อย่างเป็นทางการแล้วนะกับอาร์เซนอลของเรานะครับอย่างที่สองนะครับผมคิดว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นหน้าคุณแม่น้องไมล์กันมาบ้างแล้วตามสื่อถูกต้องไหมครับเพราะว่ามันจะมีอยู่เกมหนึ่งนะครับที่วันนั้นเนี่ยทีมเราได้เล่นในบ้านใช่ไหมและน้องไมล์เนี่ยก็ได้โอกาสลงเล่นในเกมนั้นด้วย และในวันนั้นเนี่ยคุณแม่และครอบครัวของน้องเนี่ยก็มาดูที่สนามด้วย และวันนั้นนะครับหลังจากที่ไมล์ได้ลงสนามเสร็จปุ๊บก็มีกล้องหลายตัวเลยของบรรดาแฟนบอลนะก็จับไปหาคุณแม่นะครับพร้อมกับสีหน้าท่าทางที่แสดงออกถึงความภูมิใจในตัวลูกชายเขาเป็นอย่างมากนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าคุณแม่ของน้องไมล์เนี่ยถือว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จจริงๆนะครับเขาไม่ใช่เป็นเพียงแค่ผู้ปกครองที่ให้โอกาสสนับสนุนเพียงแค่อย่างเดียวนะครับแต่คุณแม่ของน้องไมล์นะครับยังมีความเข้าใจในตัวของนักกีฬาดาวรุ่งอีกด้วยนะครับและทุกคนรู้ไหมว่าคุณแม่ของน้องไมล์นะครับเป็นผู้ก่อตั้งชมรมที่มีชื่อว่า โน หนึ่ง Fan Club และปัจจุบันนี้ก็ได้มีการตั้งคลับนี้ในโลกออนไลน์แล้วเรียบร้อยนะครับชื่อว่า โน หนึ่ง แฟน ดอท คลับ นะครับลองไป search กันดูได้ โน หนึ่ง Fan Club อันนี้คืออะไร โน หนึ่ง Fan Club ที่คุณแม่น้องไมล์ตั้งขึ้นมาเนี่ยนะมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนชมรมที่จะรวบรวมบรรดาผู้ปกครองของนักฟุตบอลนักกีฬาในลอนดอนเอามารวมกันเอามาคุยกันรวมไปถึงให้ความรู้ความเข้าใจกับผู้ปกครองของนักกีฬานะครับเพราะว่าต้องบอกว่ามันก็มีหลายคนเนาะที่เขาก็เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยเขาก็จะมีความห่วงว่าเออถ้าเกิดลูกฉันเนี่ยไปเป็นนักกีฬาเนี่ยมันจะส่งผลต่อการเรียนไหม จะส่งผลต่ออนาคตอย่างไรไหมนะครับนักเตะดาวรุ่งหลายต่อหลายคนก็ทุ่มเทให้กับกีฬาจนที่ไม่สนใจเรื่องเรียนก็เยอะเช่นกัน โดยคุณแม่ของน้องไมล์มองว่ามันไม่ได้นะครับกีฬาเนี่ยเราทุ่มเทได้แต่การเรียนก็ต้องดูแลเช่นกัน ดังนั้นโนหนึ่งแฟนคลับจะทำหน้าที่เป็นเหมือนตัวกลางระหว่างนักเตะแล้วก็ผู้ปกครองนะครับสมมุติแบบคุณพ่อคุณแม่ไม่เข้าใจทำไมลูกถึงต้องไปซ้อมกีฬาโดยที่ไม่สนใจเรื่องเรียนเนี่ยโนหนึ่งแฟนคลับก็จะมาเป็นตัวแทนในการสื่อสารกับผู้ปกครองให้ หรือแม้กระทั่งบรรดาตั้งแต่ดาวรุ่งเขาก็เอ๊ะไม่เข้าใจทำไมฉันจะต้องเรียนด้วยฉันจะเป็นนักกีฬาอยู่แล้วพอนักกีฬาเนี่ยมันก็มีรายได้เยอะอยู่แล้วไม่ต้องเรียนก็ได้ก็ไม่ได้เช่นกันนะครับโนหนึ่งแฟนคลับก็จะไปคุยกับนักกีฬาให้ว่าแบบการเรียนเนี่ยมันสำคัญอย่างไรมันจำเป็นอย่างไรถ้าคุณไม่ได้เป็นนักกีฬาอาชีพหรือถ้าคุณเป็นนักกีฬาอาชีพแต่ว่ามันไม่ success ในอาชีพเนี่ยมันจะส่งผลอย่างไรเขาก็จะไปพูดคุยไปเจรจาให้ทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการสื่อสารระหว่างสองฝั่งนี้นะครับซึ่งผมมองว่าตรงนี้มันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยพอเป็นผู้ปกครองกันแล้วนะครับนะเป็นแม่ลูกพ่อลูกกันแล้วเนี่ยการสื่อสารในครอบครัวบางครั้งมันก็อาจจะขาดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องกันไปบ้างบางครั้งมันจะมีอารมณ์มันจะมีเรื่องของความห่วงความหวงกันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับดังนั้นการที่มีตัวกลางแบบนี้มาสื่อสารให้เนี่ยผมว่ามันดีมากๆและปัจจุบันโน้ตหนึ่งแฟนคลับนะครับถือว่ามีสมาชิกชมรมเนี่ยหลายร้อยคนมากเลยนะถือว่าเป็นการเติบโตที่ก้าวกระโดดและผมมองว่ามันเป็นมันไม่ใช่ธุรกิจด้วยซ้ำมันเป็นเหมือนชมรมเฉยๆที่เอามาพูดคุยกันอ่ะมันทำเพื่อสังคมโดยเฉพาะเลยอ่ะไม่หวังผลกำไรเลยนะครับและสิ่งนี้แหละเกิดขึ้นจากคุณแม่ของน้องไมล์นะอย่างที่ผมได้บอกไปในข้อที่แล้วนะครับว่าคุณแม่ของน้องไมล์เนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับทั้งนักกีฬานะครับในเรื่องของการฝึกฝนแล้วก็การศึกษาเช่นกันดังนั้นเมื่อคุณแม่น้องไมล์เนี่ยจะไปสื่อสารกับคุณแม่ท่านอื่นแล้วเนี่ยลูกชายของคุณเนี่ยก็ต้องทำให้ได้เช่นกันนะและแน่นอนว่าในเรื่องของการศึกษาเนี่ยนะครับคุณแม่เนี่ยก็ไม่ปล่อยน้องไมล์เช่นกันปัจจุบันตอนนี้นะครับน้องไมล์ยังคงศึกษาอยู่เหมือนกันนะครับโดยตอนนี้เขาเรียนอยู่ในระบบ เอ เอส หรือว่า A Level นะครับ Fun Fact นะครับ A Level คืออะไร A Level มันคือหลักสูตรการศึกษาการศึกษาหนึ่งครับของที่ประเทศอังกฤษโดยเขาจะมีระยะเวลาให้ศึกษาอยู่สองปีนะครับเขาจัดทำขึ้นมาเพื่อนักเรียนนะครับที่อายุระหว่าง สิบหก ถึง สิบเก้า ปีที่อาจจะไม่มีเวลาเรียนแบบปกตินะครับอย่างเช่นเนี่ยนักกีฬาเป็นต้นหรือว่าบางคนต้องทำงานพาร์ทไทม์เป็นหลักเป็นต้นนะครับ A Level ก็จะมา support ตรงนี้นะครับโดยเขาจะยังคงได้ความรู้ได้วุฒิการศึกษาได้หลักสูตรเหมือนเดิมนะครับแต่จะใช้เวลาน้อยลงกว่าเดิมมากๆนะครับซึ่งปัจจุบันน้องไมล์ ลูอิส สเกลลี่ก็กำลังศึกษาในระบบ A Level อยู่เช่นกันนะครับแล้วก็แว่วๆมาว่าเหมือนใกล้จะจบแล้วด้วยนะโดยน้องไมล์นะครับเขาเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าบางครั้งมันก็ยากนะครับแต่ว่าคุณครูแล้วก็คนรอบตัวของผมเนี่ยทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นมากๆนะครับทั้งการเรียนแล้วก็การศึกษาแล้วก็ฟุตบอล ผมมีครอบครัวที่ดี ผมมีคุณครูที่ดี พวกเขาคุยกันตลอด และพวกเขาจะช่วยกันจัดการตารางเวลาให้ผม ซึ่งสิ่งนั้นมันช่วยผมได้มากๆ มันจะมีนักฟุตบอลหลายต่อหลายคนนะครับที่อยู่ในโรงเรียนผมเนี่ย ซึ่งผมรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะให้ความสำคัญกับฟุตบอลมากกว่าการศึกษามากจนเกินไป ดังนั้นผมจึงมองว่าการรักษาสมดุลเนี่ยมันจึงสิ่งที่สำคัญ และพวกเขาอาจจะทำได้ไม่ดีนัก แม่ของผมเนี่ยนะครับสอนผมเสมอว่าคุณต้องให้ความสำคัญกับการศึกษามาเป็นอย่างแรก และนั่นคือสิ่งที่ผมถูกเลี้ยงดูมา และผมก็ไม่ลืมเลยที่ผมจะต้องศึกษาให้จบตามหลักสูตร และด้วย mindset มุมมองแบบนี้นะครับทำให้ล่าสุดนะเมื่อปีที่ผ่านมานะครับน้องไมล์เนี่ยคว้ารางวัล Strong Young Gunner ของสโมสรไปครอบครองนะครับ Strong Young Gunner มันคือรางวัลอะไรนะครับมันคือรางวัลที่ทีมนะครับจะมอบให้กับบรรดานักเตะดาวรุ่งลูกหม้อของทีมที่ทำตัวเป็นตัวอย่างที่ดี ถ้าเป็นคนไทยก็คือนักเรียนดีเด่นน่ะเพราะว่าน้องไมล์เนี่ยเขาเป็นคนที่มีความ balance อย่างที่บอกไปนะครับทั้งเรื่องของฟุตบอลเขาก็พัฒนาได้อย่างดีมากๆ เช่นกันกับการศึกษาที่เขาก็ไม่ทิ้งแน่นอนว่าสโมสรเราเนี่ยไม่รณรงค์ให้นักเตะหรือว่านักกีฬาในทีมทุกคนเนี่ยทิ้งการศึกษาเลย ไม่ว่าคุณจะเก่งหรือไม่เก่งยังไงก็ตามแต่ในเรื่องของกีฬาเนี่ยแยกไปอีกเรื่องนึงแต่การเรียนคุณต้องเรียนให้จบตามหลักสูตร และน้องไมล์ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดี พอนึกออกไหมถ้าเกิดเป็นนักเตะบางคนที่เป็นบรรดาเด็กดาวรุ่งอ่ะเห็นแบบเฮ้ยอีธาน เห็นไมล์ลงเล่น เห็นซาก้าลงเล่น เขาก็จะมีไฟจะมีความมุ่งมั่นในเรื่องของฟุตบอลเยอะ แต่การเรียนมันก็อาจจะลดน้อยถอยลงตามลำดับนะครับ ซึ่งน้องไมล์เนี่ยทำให้เห็นว่าไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนั้น คุณสามารถทำสองอย่างนี้ควบคู่กันไปได้ทำให้น้องไมล์คว้ารางวัล Strong Young Gunner ไปในปีล่าสุดนะครับ อย่างที่สี่นะครับคือวิชาที่น้องไมล์เลือกเรียน อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าตอนนี้น้องไมล์กำลังศึกษาอยู่ในระบบ A level แล้วมันก็จะสามารถเลือกวิชาเรียนได้ตามที่ตัวเองสนใจนะครับ ถ้าคุณสนใจเรื่องนี้นี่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 คุณก็สามารถลงวิชานั้นได้เหมือนนักศึกษามหาลัยของไทยเราเลยนะครับ โดย สอง วิชานะครับที่น้องไมล์เลือกเรียนต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับ นั่นก็คือวิชาภาษาสเปน และวิชาที่ สอง ก็คือธุรกิจการศึกษานะครับ เห็นไหมว่ามันจะมีความต่างกันอยู่นะ ระหว่างภาษาสเปนกับธุรกิจการศึกษา โดยน้องไมล์นะครับก็เคยเล่าให้ฟังเอาไว้เช่นกันนะ โดยเขาบอกว่าผมเนี่ยชอบภาษาสเปนมากๆนะครับ ผมอยากฝึกภาษาสเปนเป็นพิเศษ ผมอยากพูดภาษาอื่นให้ได้คล่องแคล่วเหมือนภาษาอังกฤษเช่นกัน ผมรู้สึกว่าสิ่งนั้นมันสำคัญ และผมเลือกภาษาสเปนเพราะผมชอบ ผมเนี่ยพยายามเดินไปหารุ่นพี่หลายคนที่เป็นคนสเปน หรือว่าใช้ภาษาสเปนในการสื่อสารนะ โดยใช้ภาษาสเปนในการพูดคุยกับเขา และแน่นอนว่าพวกเขาเนี่ยสามารถช่วยผมได้เยอะมากกับการแก้ไขบางไวยากรณ์ที่มันอาจจะผิดหลัก พี่ๆก็จะแนะนำผมได้เป็นอย่างดีมากๆนะครับ โดยมาต้าหรือว่าคุณครูสอนภาษาสเปนของน้องไมล์นะครับเขาก็เคยมาหาน้องไมล์ที่สนามด้วยนะ โดยการมาในครั้งนี้มันคือการมาเพื่อปรับตารางเรียนปรับเวลาเรียนนะครับ เพราะว่าตอนนี้น้องไมล์เขาขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่แล้วใช่ไหมแล้วพอขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ปุ๊บมันก็ต้องซ้อมมากขึ้น พอซ้อมมากขึ้นมันก็ใช้เวลามากขึ้น พอใช้เวลามากขึ้นเนี่ยเวลาในการเรียนเนี่ยมันก็อาจจะลดน้อยลงหน่อย ดังนั้น ถ้ โอ้โหซ้อมเยอะด้วยจะให้เรียนเยอะด้วยเนี่ยมันก็อาจจะหนักเกินไปกับน้องไมล์นะครับเขาก็เลยมีการเอามาปรับเวลาอะไรใหม่หน่อยนะครับโดยน้องไมล์เนี่ยเขาเคยบอกเอาไว้ว่ามาต้าเนี่ยมาที่สนามซ้อมของพวกเรานะครับเขามาหาผมเขามาจัดตารางเรียนให้ผมใหม่จากเดิมเนี่ยผมเคยเรียนอยู่ประมาณสี่บทเรียนต่อสัปดาห์ตอนนี้มันเหลือประมาณสองหรือสามครั้งซึ่งผมโอเคนะเพราะว่ามันน้อยลงแต่เธอก็จะชดเชยผมด้วยการให้การบ้านมาแทนซึ่งผมไม่ชอบการบ้านเลยนี่คือความเห็นของน้องไมล์นะครับและอีกวิชาหนึ่งนะครับก็คือธุรกิจการศึกษาซึ่งตอนที่ผมเนี่ยทำข้อมูลและได้อ่านปุ๊บผมแบบเอ๊ะเลยนะว่าแบบเอ๊ะทำไมนะทำไมเด็กสิบเจ็ด สิบแปดถึงสนใจอยากเรียนวิชานี้ธุรกิจการศึกษาผมว่ามันเป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะแปลกใหม่แล้วก็บียอนมากนะอยากรู้ความเห็นน้องไมล์มากๆนะครับและน้องไมล์เขาก็มีการพูดถึงเอาไว้เช่นกันนะครับโดยน้องไมล์บอกเอาไว้ว่าสำหรับผมเนี่ยนะการศึกษาธุรกิจมันเป็นสิ่งที่มันจำเป็นและผมอยากที่จะเรียนรู้กับเรื่องนี้เป็นพิเศษเมื่อผมโตขึ้นผมอยากเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างเกี่ยวกับวิธีการทำงานของทุกธุรกิจและผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันน่าสนใจมากๆผมจึงเลือกเรียนวิชานี้สำหรับผมในตอนนี้แม้ว่าผมจะเพิ่งอายุ สิบแปด ปีแต่ผมมองว่ามันคือการวางแผนในอนาคตระยะยาวเช่นกันผมจึงเลือกเรียนวิชานี้และอย่างที่ห้านะครับก็คือความรู้สึกของน้องไมล์หลังรู้ว่าตัวเองติดทีมชาติอังกฤษอย่างที่เราเห็นกันในล่าสุดนะครับว่าน้องไมล์เนี่ยคือนักเตะของทีมเราคนล่าสุดที่ไปติดทีมชาติอังกฤษและนี่คือโอกาสครั้งใหญ่มากๆในอาชีพของน้องไมล์จริงๆนะครับและน้องไมล์เขาก็ได้มีการเปิดเผยเอาไว้เช่นกันนะครับโดยเขาบอกเอาไว้ว่าผมตื่นเต้นมากจริงๆบอกตามตรงเลยนะว่าผมเนี่ยแม่งโคตรดีใจสุดๆเลยวันนั้นที่ผมเห็นข่าวปุ๊บผมเนี่ยวิ่งตะโกนไปทั่วบ้านเลยคุณพ่อคุณแม่ของผมเนี่ยต่างมาร่วมยินดีกับผมมากๆแต่ว่าแน่นอนว่าผมตื่นเต้นมากก็จริงแต่ว่าผมจะต้องมีสมาธิกับปัจจุบันและไม่ปล่อยให้ความรู้สึกมันนำทางให้มันตื่นเต้นมากจนเกินไปแน่นอนแหละว่าการติดทีมชาติอังกฤษมันคือสิ่งที่ผมใฝ่ฝันมาตลอดผมรู้สึกขอบคุณทีมผมรู้สึกขอบคุณผู้จัดการทีมมากๆที่ไว้ใจในตัวผมและผมจะพยายามตอบแทนพวกเขาด้วยการเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด นี่คือความเห็นของน้องไมล์นะครับหลังที่เขาถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษ แน่นอนครับว่าทั้งห้าข้อนี้มันอาจจะเป็นเรื่องดูส่วนตัวนิดนึงกับน้องไมล์นะครับอาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันเกี่ยวกับฟุตบอลหรือว่าทีมเรามากขนาดนั้นแต่ผมรู้สึกว่าอยากที่จะเอามานำเสนอครับให้ทุกคนได้เห็นได้ฟังกันเพราะผมมองว่าการที่เราจะเชียร์ทีมใดทีมหนึ่งนะครับการรู้จัก background นักเตะรู้จักปูมหลังของนักเตะเนี่ยก็เป็นอะไรที่มันน่ารักดีเหมือนกันนะแล้วผมชอบอะไรมากๆแบบนี้ก็เลยขออนุญาตลองหยิบยกเอามานำเสนอให้ทุกคนรับชมรับฟังกันดูก็แล้วกันนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันกับวันนี้นะครับผิดพลาดประการใด ขออภัยด้วย ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันมาได้นะครับ หรือว่าเฮ้ยมีเรื่องนั้นเรื่องนี้อยากให้ทำเพิ่มเติมยังไงเนี่ย ก็แนะนำมาได้เช่นกันนะครับ ถ้าผมมีเวลาถ้าผมมีข้อมูลก็จะทำให้แบบนี้นะครับนะ โอเค สุดท้ายนะครับ ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ถ้ายังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ให้หน่อย ยังไม่กดแชร์ฝากกดแชร์ให้หน่อย ก็รวมถึงการกด Super Thanks ด้วยนะครับ ช่องนี้มีระบบ Super Thanks ด้วยนะ ใครอยากเลี้ยงน้ำผม เลี้ยงกาแฟผมเนี่ย พูดเยอะคอแห้งและอยากกินกาแฟก็สามารถ donate ค่ากาแฟมาได้นะครับ ในระบบ Super Thanks ของช่องนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะ โอเค วันนี้ยังไงขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย